ความสุขทางไกลของคนไกลบ้านค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ตัวนี้ อ่อน สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะพาทุกคนมาปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็จะไปเก็บผักบุ้งฝรั่งกันค่ะ ด้วยการปั่นจักรยานไปนะคะ แล้วก็จะไปดูว่าหน่อไม้ฝรั่งเริ่มขึ้นหรือยังนะคะ แต่ว่านิดเองน่ะยังไม่ได้ไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าขึ้นหรือยังเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเดี๋ยวนิดจะพาทุกคนมาปลูกดอกไม้ด้วยกันค่ะ เป็นดอกไม้ที่นิดซื้อมาจากร้านฮอนบักนะคะ ก็ กะว่าปีนี้จะไม่ซื้อดอกไม้แต่ก็อดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาสวยมาก แล้วก็มีต้นตะไคร้ด้วยค่ะที่นิดซื้อมาเนาะ ก็จะมีตะไคร้แล้วก็ผักแพรวนะคะ ที่เราสามารถซื้อได้ที่ร้านฮอนบักเนาะ ราคาก็ สี่แฟรงเก้าสิบห้านะคะ นี่ซื้อผักแพรวมาสามต้น แล้วก็ตะไคร้มาสี่ต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกด้วยกันค่ะทุกคน อันนี้นิดซื้อมาไว้ฉีด จุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ที่นิดทำเองเนาะ ก็ฉีดให้เป็น ให้เขาได้รับปุ๋ยทางใบนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ ก็เริ่มแดงดีแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเลย จริงๆที่นิดทำไว้ตรงนี้นะคะ กระบะที่ทำไว้ตรงนี้กะว่าจะปลูก เป็นบวบหอมแล้วก็ อาจจะเป็นน้ำเต้านะคะ แต่ว่านิดจะแซมมี ผักสลัดนะคะ มีสลัดแล้วก็กวางตุ้งเล็กน้อย แล้วนิดจะแซมตะไคร้แล้วก็ดอกไม้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตะไคร้นี่เราน่าจะเอาไว้สุดเนาะ แบบนี้เพราะว่าเวลานั้นเราจะได้เก็บกินสะดวกนะคะ ตะไคร้มีสี่ต้นมันมีกระบะสองฝั่งเนาะ ก็จะเป็น ตะไคร้กระบะละสองก็จะอยู่สองฝั่งแบบนี้ละกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ดอกไม้สีแดงนี่ มีทั้งหมดสี่ต้นนะคะ นี่ก็จะเอาไว้อย่างนี้ละกัน นี่ค่ะ แบบนี้แล้วก็อาจจะเป็น ต้นนี้นะคะ สวยไหมคะ อาจจะเป็นต้นนี้ตรงกลางเนาะ แบบนี้ มาดูกันค่ะ ว่าจะให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ เป็นตะไคร้สองฝั่งเนาะ แล้วก็ดอกแดง สองข้าง แล้วก็ตรงกลางสีชมพูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสลัดเนาะ แล้วก็ข้างในตรงนี้นิดกะว่าจะปลูกบวบหอมนะคะ เนี่ยค่ะ สองต้นให้เขาขึ้น ขึ้นไปข้างบนนะคะเป็นซุ้มผักที่นิดทำกับป๊าป๊าแล้วก็น้องปั้นเมื่อ เดือนก่อนๆนั่นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกเลยดีกว่าค่ะ ดีเหมือนกันนะคะ ร้านดอกไม้เขาจะเริ่มมีเพาะผักที่เป็นผัก เอเชียเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเห็นที่มีทุกปีนะคะ จะเป็นตะไคร้แล้วก็ผักแพรวนี่แหละค่ะ นี่นะคะ สวยเนาะ ก็จะลงข้างๆแล้วกัน เดี๋ยวปลูกดอกไม้เสร็จแล้วเราไปดูผักบุ้งฝรั่งกันค่ะ ก็พอถึงฤดูเก็บผักป่ามาทีไรก็ดราม่ามาทุกทีเลยนะคะดราม่าเริ่มเยอะแล้วค่ะ เป็นคลิปปีที่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีคนกลับมาดูเพิ่มขึ้นแล้วก็ดราม่าอีกแล้วค่ะ บอกว่าทำลายธรรมชาติ บอกว่าผิดกฎหมายนะคะ อุ้ยหลายอย่างค่ะ บางคนบอกสามีไม่สอนหรอ ไม่บอกไม่สอนหรอ <laughs> หลายอย่าง แต่นิดอยากจะให้คนที่มาดราม่าเข้าใจนะคะว่า เอ่ออย่างอย่างนิดเองนะคะ ตัวนิดเองไปเก็บเนี่ยก็ไม่ได้เก็บมากมายขนาดนั้นจนถึงการจนจนถึงเป็นการทำลายธรรมชาติได้นะคะ อย่างนี้ไปเก็บถ้าคนที่ติดตามนิดมาตลอดจะรู้ว่านิดเก็บแค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าสามีก็ไม่กินลูกก็ไม่กินนะคะ ก็ อยากให้ทราบว่ามัน ไม่ใช่ว่าไม่มีกินหรือว่าไม่ใช่ว่า มันอร่อยมากมายนะคะ ยังไงผักที่เราปลูกก็สำหรับนิดก็อร่อยมากกว่านะคะ แต่ว่าที่ไปเก็บเนี่ยมันเหมือนความสุขทางไกลของคนไกลบ้านค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะว่า อย่างนิดเองน่ะ พื้นเพเป็นชาวนาเนาะพ่อแม่พาทำนาตั้งแต่เล็ก นิดก็ทำสวนทำนา พอมาอยู่ใน ต่างบ้านต่างเมืองที่ ทุกอย่างต้องปรับตัวทั้งหมดต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะคะ นิดก็ มีความสุขที่ได้ไปเก็บผักป่า มีความสุขที่ได้หาเห็ดนะคะ มันเป็น ความสุขทางใจจริงๆค่ะ อธิบายไม่ได้เนาะก็หวังว่า ทุกคนจะเข้าใจนะคะ อย่าดราม่าเลย ไม่ได้เก็บจนแบบว่าทำลายธรรมชาติขนาดนั้นนะคะ อย่างนี้เก็บก็ไม่ได้เก็บเยอะ แล้วมันก็เป็นแค่ ความสุขเล็กๆน้อยๆเองค่ะ ส่วนเวลาไปเก็บเห็ดเหมือนกันนะคะ จะมีดราม่าเยอะมากเลยว่า ทำไมไม่ถมหลุมทุกดอกเลย บางดอกก็เห็นลืมอะไรแบบนี้นะคะ บางครั้ง นิดพยายามถมทุกหลุมนะคะ แต่บางครั้งอาจจะ ด้วยความตื่นเต้นอาจจะมีลืมบ้างนะคะ ก็อย่าดราม่ากันเลยค่ะ ก็ดูให้เพลิดเพลินนะคะ ไปเก็บเห็ดนี่ก็ไม่ได้เก็บเยอะมากมายขนาดนั้น บางครั้งอ่ะเดินสามเขาสี่เขาก็ได้แค่ไม่ถึงโลนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เห็ดที่สวิตก็หายากนะคะ มีน้อยต้องขึ้นเขาต้องอะไรลำบากค่ะ แต่ก็ไป <laughs> แต่ก็ยังไปเหมือนเดิมนะคะ ความสุข ก็นั่นแหละค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ อย่าดราม่าเลยนะคะ ก็ชม เพื่อความบันเทิงและการหาดูวิถีชีวิตของคนไทย ตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนแรกว่าจะปลูกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองที่นิดเพาะเองแหละ จะได้ไม่ต้องแบบ สิ้นเปลืองเนาะ เพราะว่าดอกไม้นี่ก็ ราคาแพงนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนทุกปีด้วยนะ แต่ว่าพอดีนิดว่าดาวเรืองว่าจะปลูกที่สวนทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าดอกดาวเรืองบางครั้งก็ เราเอาจะเอาไปห้อยพวงมาลัยอะไรก็ได้อย่างนี้เนาะ ก็เลยเห็นดอกไม้มันสวยดีด้วย ก็เลยปะเอาสักหน่อยนะคะ ตอนนี้มาถึงดงของ ผักบุ้งฝรั่งแล้วนะคะ เริ่มจะขึ้นสูงนะคะ นิดไม่ได้มาดูนานเนาะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เก็บเยอะเนาะ วันนี้นิดจะเอาไปทำ ต้มไก่บ้านนะคะ ใช้แทนใบมะขามอ่อนเนาะ เพราะว่าเขาจะออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดเอายอดๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย นะคะ ไม่ต้องใช้มีดกันเลยนะคะ เพราะว่า อ่อนมาก นี่นะคะ ขนาดประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้เนาะ เยอะมากๆเลยนะคะ มีเป็นดงเลย กำลังขึ้นใหม่ๆก็มี ปกติเขาก็จะเก็บเอาที่แบบแดงๆเนาะ แต่เรามาช้าไปนิดนึง เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ เราไม่เก็บเยอะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผักชนิดอื่นๆกันนะคะ สิ่งแรกที่ได้ก็เนี่ยค่ะ ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ดูนะคะทุกคน อันนี้คือผักสลัดนะคะ รูโกลา คือสลัดที่มีรสขมนิดนึงนะคะ ปกติแล้วเราต้องปลูกนะ แต่ว่าที่นี่มีเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ สวยมากค่ะ หอมด้วย จะออกรสขมนิดๆนะคะ ในห้างก็จะมีขายเนาะ ปกติเราก็จะซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก แต่ว่าแถบนี้จะมีสวนผักเยอะนะคะ เขาก็จะปลิวมาแล้วก็มาเกิดแบบนี้นะคะ สวยมากเลย แต่ว่านิจะไม่เก็บลงตะกร้าเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างทางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักชนิดอื่นกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ หน่อไม้ฝรั่งยอดแรกของปีนี้ค่ะ ขึ้นสูงแล้วแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราจะเด็ดนะคะ นี่อ่อนๆเลย ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างล่างกันค่ะ ตรงนี้สองหน่อนะคะ อันนี้ขึ้นสูงเร็วมาก ไม่ได้มาแป๊บเดียวนะคะ อีกหน่อหนึ่งข้างล่างเล็กๆ ตรงนี้ เดี๋ยวเราหักเอาเลยดีกว่า ไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึง อ่อนๆเลยค่ะ สวยมาก ไป ลงตะกร้าไป อันนี้เป็นตำแยฝรั่งนะคะ งามมากเลย แซมกับหญ้าตุ๊กแกนะคะ เยอะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แต่เราไม่เก็บเนาะ เดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้ฝรั่งของเรากันดีกว่า ดูสองหน่อตรงนี้นะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ เราอาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ตัวนี้ขึ้นจนแบบบานละ เดี๋ยวเอาแค่ยอดละกัน นี่นะคะ อ่อนๆเลยเนาะ ตัวนี้ อ่อนมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวนิดว่าจะไปส่องดูเห็ดสักนิดนึงเนาะก่อนเรากลับบ้านกันเพราะว่าฝนตกแล้วค่ะ ออกจากป่าเห็ดมานะคะ ก็ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ก็สรุปแล้วปีนี้นี่ได้เก็บเห็ดแค่ครั้งเดียวกับพี่ดอกไม้นะคะ เห็ดไม่มีเลยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าอาจจะมีคนมาเก็บไปแล้วเนาะ ตอนนี้นิดหนาวมากเลยค่ะ เปียกทั้งตัวเลยนะคะ ฝนตกเนาะ เดี๋ยวนิดจะขออนุญาตกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ